ลงไปผุนที่ล่ะลงไปโลดเออโอ้เบิดปีเลยจะไปกินทีหนึ่งนะ
อ้าวสวัสดีครับผมมื้อนี้อีสานนักล่าดอนมดแดงครับ มาตกปลา บ่อ ลุงกับป้าครับผมหลังตลาดปองพลนะครับเด้อ คนละห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาทปลาออกได้หมดนะครับ มากับไผครับนี่ หนุ่มดินการโอ้ย
ครับสวัสดีครับ
เอ้ยผู้ใดเด้อนี่นี่นี่เบิ่งนี่
สวัสดีครับ
อาจารย์พอดโอ้ย มื้อนี้รอลุ้นนะครับเด้อเฮาสิมานบ่ แต่ว่าสโลแกนเฮาเอียงแฮว <laughs> ไปไม้ได้ก็แหวเอ้ารอลุ้นเด้อ
อืม
ใช้นักล่าเฮาเหมือนกับว่า ฮัดเบ็ดมาเบ็ดมื้อนี้เฮามากับตะกอวิ่งนะครับ ตะกอแลน แลนคักแลนแน่ เมื่อยนี่ปั่นเงียก่อน พุ่นละนี่ตะกอวิ่ง เบ็ดเฮาก็ใส่ ใหญ่อยู่ห้าพิษคิวนะโอ้ย พุ่นละเงียเฮาพูด แต่งพิเศษ แต่ว่าบ่ได้ใส่ไข่ได้พิเศษซื่อๆ <laughs>
พิเศษห้าสิบ
พิเศษห้าสิบ อืม เงี้ยวหลายครับ ลงไม้แรกเราต้องเอาเยอะๆครับนี่ ลูกใหญ่ๆไปเลย กลัวที่ไหนล่ะ จัดไปครับ ไม้แรกอ่อยก่อน เดี๋ยวเกี่ยวเม็ดโฟม ตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งขนมปัง เผื่อให้ปลามันเลือกกินจะกินอะไรดี กินขนมปังหรือกินเม็ดโฟม เข้าไปเลยครับนี่ อันนี้ใส่ขนมปัง ปิดไปนี่ก่อนจิบ ปั้น แน่นๆครับผมนี่ เชื้อหัวเชื้อใส่หัวเชื้อ ดิบดิบดิบ ไปรอลุ้นครับผม
ถูแล้วไปรถ
มือใหม่ด้วยครับเด้ออาจจะตีบดีเนี่ย
ไว้เงี้ยอีกแล้ว
พึ่งพึ่งหัดไหม มือใหม่หัดตีดอกเวท อู้คือไก่เถอะล่ะ
อืมธรรมดา
ปลาให้กินไก่เถอะ นี่เขามาหลายท่านครับเจ็ดขั้นยังการเสลาอยู่
เอามาขายมาอย่างกะว่านี่ ฮะประมูลบ่
ขั้นไหนปลาบ่กินกับขาย
อืม
อืม ขั้นไหนปลากินกับสิเอาไว้นี่อยู่
อืม เดี๋ยวต้องมาติดป้ายขายเลย
ขั้นไหนอยู่นี่ขั้นไหนอยู่นี่ปลาบ่กินกับสิถิ่มมันไว้นี่ละบ่เมื่อนำดอกเออ มื้อหน้ายังมาเอาเด้อครับเด้อไป รอลุ้นรอลุ้น กินขั้นใดก็กินเด้อเลี้ยงนี่พี่นี่ก็สาม พี่ใส่หลายอยู่เอ้า กินกันได้ก็กินมันต้องจะกินพร้อมกัน เสียวนำบ่ทัน มานี่ทุนก็สิเอาเด้อครับจรวดไปโอ้ยนี่บ่ เอาพันจังสิบ่อาจารย์
แม่นครับแม่นแม่น
กินแต่เสียบส่วนจรวดไล่นี่เม็ดนึงเนาะ
อุ้มตุ้มอุ้มตุ้มเงี้ยนะครับ อืม
ใส่สตอเปอร์คือเอาไก่เลย
อืม ยังบ่ทันได้รูดขึ้นอยู่นี่อยู่พี่
ตูดแล้วบ่
เม็ดหนึ่งตัว
ติดอยู่พี่ นี่ละนี่
ตีเด้
ไป
ขึ้นอีกลึกๆเลย
สีดแต่ว่าเขาบ่ไปสีดอ่ะ ปุ่นอยู่ในถังปุ่น
ฉีดแอลกอฮอล์นี่เด้นี่
ปุ่นอยู่ใส่ถังเอาใจตัวถังปุ่นอ่ะ
ใส่ทางนี้ ทั้งพี่ก็ใส่ทั้งพี่ละเนาะ
เออ
จุ่มเลยบ่ได้
นี่อะสีเขียวอ่ะเออนี่ สีเขียวห้อง
แต่หอมคักๆ
เออหอมๆนี่แหละ แต่เสียบแต่นัว
อุ้ยดีอ่ะ
ปุ่นอ่ะ ใส่นี่ละยาวๆเลย
สุดยอดสุดยอด
เอาแบบเต็มเหนียวบัตยฟู
พูดนะขามฟาด กลางเลยกลางอีกอ่ะ
เอาอีแห้ง
แม่นติ ขามฟากเลยติ
เออขามฟาดมันเลยโทษไปอ่ะ
ไปที่ล่ะ
เดี๋ยวโยกกันจังไหม
การโยนอย่างเงี้ย เออแต่แม่ เนี่ย
นี่
โอ้ยเนาะ
ตกเนี่ยเป็นปลาไก่ขึ้นคือครับ
เออ
เออ ไม่ได้จับไว้เด้อล่ะ
คือไก่แท้ ฮะ
เออ
โอ้ย นี่หยัง
สองอะไรก็ตีไก่ เอาเร็ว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 
เออมาแล้วมาแล้วอู้ปลาหยังน่ะมาตักแม่
ตัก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 
ไอ้พอดมันทำงานเบิ่ง เทียนไง
ตู้ขาวบวกมาเลยวะ
<laughs> เยสุกว่ะเอามาตักเอาลงไปเจ้าอ่ะ ลงไปผุนที่ล่ะลงไปโลดเออโอ้เบิดปีเลยจะไปกินทีหนึ่งนะ นี่เด้อ น้อยกระตัก
โอ้ย
หามเอ้ยเนาะ
เอา
โอ้ย
หลอดแห้วแล้วเฮาบ่นี้
กินบ่หลากว่ะย้อน
มันตกน้ำ
บ่ได้กินแห้วแล้วครับบ่ได้กินแห้วแล้ว
ซื่อๆโอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ผูกแขนเนี่ยผูกแขนเนี่ย
ผูกขาเนี่ย
เอ้ยมาเว้ย
กินย่อนๆบ่
เบอร์กินย้อนเขาซื้อนี่ไหม บ่ล่ะบ่หยัง เอาเบิ่งเอาแว่นแว่น อยู่ซื้อ มาแล้วรอดแห้วรอดแห้ว
โอเค
ได้ย่อเอาคนทีนี้
เออ รถหยุดเจ้
กดแล้วตัว
ฮะ
จักขันไห จับคนละชั่ว
ฮะ
อันนี้เหรอวะตีไงไงไงอยู่
อืม
บ่อยู่ซ้ำ
หลายขั้นหลายแล้วตัวนี้
โอ้ย จักปลากินขั้นใดบาด
แล้วคันนี้แหละเอ้า
นี่ หายไปแล้ว
โอ้ย
คันนี้แหละ
เออปลาจักดึงขั้นใดเนาะดึงแต่เดียวว้าย
โอ้ย แนะนำหมู่บ้านกำลังสิปูหม้องนอน
ไปมือนี่ส่งงานได้สองตัวโอ้ยยี่สุกหน่อยตัวหนึ่ง เฮีย
โบโบเลยเหมือนนี้
กับปลาอย่างตัวหนึ่ง
<laughs> ตะเพียนหน่อย
ปลาตะเพียนหน่อยตัวหนึ่งครับโอ้ยมือนี้เฮากลับเลยครับมือไม้บ่ปองพุ่นเบิ่ง มืดไปแล้วครับนี่ฝนสิตกแล้วฟ้าวมันจะออกบ่ได้ เรื่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอีสานนักล่าดอนมดแดงขอบคุณครับ